แก้ตะคริวน่องด้วยตัวเองทำยังไงมาดูกันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราจะมานวดคลายกล้ามเนื้อน่องกันก่อนค่ะใช้น้ำมันนะคะชโลมไปให้ทั่วบริเวณน่องค่ะ หลังจากนั้นเนาะเราก็ลูดขึ้นลูดลงค่ะทุกคน ใช้ปลายนิ้วของเรานะคะเป็นตัวนวดค่ะทุกคนนวดขึ้นนะคะเราจะเริ่มมาบริเวณนี้เนาะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะใช้ปลายนิ้วของเราค่ะสลับไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะคะทุกคนมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ ขึ้นลงได้เลยนะคะ แล้วแต่ความตึงของน่องแต่ละคนค่ะตรงนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ รอบนะคะ ขึ้นลงนับเป็นหนึ่งรอบค่ะ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ โอเคหลังจากคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วค่ะกล้ามเนื้อคลายตัวเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือการนวดตามแนวนะคะเราจะแบ่งแนวน่องเนี่ยออกเป็นสามแนวด้วยกันก็คือแนวแรกนะคะให้เป็นชิดกระดูกทางด้านในนะคะแนวนี้ค่ะทุกคนแนวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แนวที่สองคือแนวกึ่งกลางน่องนะคะทางด้านหลัง ตรงกลางเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะแนวที่สามจะอยู่ทางด้านนอกนะคะ ชิดกระดูกทางด้านนอก ขั้นตอนในการกดจุดก็คือกดแนวที่หนึ่งก่อนทุกคนใช้นิ้วโป้งทั้งสองนะคะ แบบนี้เนาะกดลงไปค่ะค้างไว้ห้าวินาทีแต่ละจุดเนาะ กดค้างไว้ค่ะห้าวิหลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนจุดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เนาะ แนวที่หนึ่งขึ้นลงขึ้นลงประมาณ ห้าถึงสิบ รอบค่ะแนวที่สองนวดแบบนี้นะคะทุกคน จุดละห้าวินาทีนะคะเราจะนวดประมาณนี้ขึ้นมาข้างบนค่ะและสุดท้ายแนวที่สามเนาะ ก็นวดแบบนี้นะคะเปลี่ยนท่าเป็นท่านี้ นะคะสาธิตแบบเร็วๆให้ทุกคนดูขึ้นลงนะคะแนวละ ห้าถึงสิบ รอบด้วยกันค่ะหลังจากนั้นสุดท้ายแล้วค่ะเมื่อกล้ามเนื้อคลายตัวเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมาทำการ ยืดนะคะโดยการใช้ผ้านะคะกระดกปลายเท้าขึ้นใช้ผ้าแล้วก็ดึง กระดกแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังเนาะเราก็จะแนะนำให้นอนยืดในท่านี้ค่ะทุกคน สำหรับใครที่เป็นตะคริวบ่อยๆก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะคะโดยให้ทำวันละสามครั้งด้วยกันค่ะเช้าเที่ยงเย็นนะคะ